อีกสองวันกับอีกห้าชั่วโมงนะ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว พี่ก็เลยไปไล่หาซื้อเจ้าไข่ cosmic มาเปิดเพื่ออำลาเจ้า map นี้นะ เพราะว่าพี่อาจจะไม่ได้กลับมาเล่นแล้ว พี่หาซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไข่ cosmic ไข่ exclusive สิบหกอ่า มีกี่ฟองเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ฟอง อืม ตัวที่พี่หวังเอาไว้ก็คือน่าจะเป็นเจ้า ศูนย์จุดเจ็ด นะ ไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เขาอัพขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าตอนนั้นมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะ ขนาด หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ยังสุ่มไม่ได้ แล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า พี่จะสุ่มได้ไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ลองไม่รู้ว่าทุกคน อ่า เดี๋ยวนะ พี่ boost แล้วใช่ไหมโอเค โอ้โห อีกตั้ง ยี่สิบเอ็ด วัน เสียดายจัง ไป Trading Plaza หน่อยละกัน พี่ว่าพี่ไปเปิดที่นู่นแหละ น่าจะดีที่สุดละ ฮิวเบิร์ดราคา เจ็ด trillion แต่ว่า confirm ไปแล้ว อยากซื้อจังเลยอ่ะ แต่ว่ามันคือแต่ก่อนนี่ราคาแค่ ห้า trillion เองอ่ะ คือถ้าเป็นแต่ก่อนนี่พี่ซื้อได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันมันไม่ได้แล้วไง ราคามันแพงมากอ่ะ เปิดมาก่อนแล้วกันฟองแรกเพื่อประเดิม อ่ะ ฟองนี้เลย อ่ะ ปับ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  โอ้โห ได้ เอ็กซ์โซลมากี่เปอร์เซ็นต์อะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เปลี่ยนห้องก่อน มันต้องมี trick ในการสุ่ม ต้องหาห้องที่มันมีไททานิก อ่า นี่ ให้มันเรียกเพื่อนออกมา อือฮึมีเพกาซัสแปด trillion แต่ confirm ไปแล้วเดี๋ยวพี่ขอเปิด เออไอ้นี่หน่อยดิ อ่า อ่ะ โชว์เพก ไนท์ไททานิกไททานิกที่พี่ตามหา เปิดมา ฟองหนึ่ง เพื่อได้ อ่ะ คลิกเดียวพอ โอ้ ห้องนี้มันไม่มีฮิวให้ดูเลยอะไอ้เจ้าสแกรี่คอกกี้เขาได้เอามาขายหรือเปล่าอ่ะ พี่เห็นเขาเออเหมือนจะโพสต์ขายอยู่นะ แต่ว่าทำไมมันมีแค่สามตัวล่ะทำไมมันน้อยจัง นั่นสิ อ่า ฮิวจอรี่มีไหมเฮ้ย มีว่ะ อือหือโอ้ยไททานิกตึมตึมขอให้มันได้สักครั้งหนึ่งว่ะ ในดงนี้ อ่ะ เลือกไข่สักฟองหนึ่ง อันนี้มีดาว ออกมา อืม คลิกเดียวพอ เฮ้ย ระดับอะไร Cosmic Dragon อ่า ระดับอะไรวะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกเลย เออ อ่ะ ฟองนี้ เอาไข่หาย ไข่ ไข่ โอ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 เปลี่ยนห้องกันเถอะ คือห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว จะมีไททานิกเยอะ แต่ก็ดวงก็ไม่ได้เยอะตามนะ มันต้องได้บ้างสิ พี่เปิดพี่เคยไม่ได้บ้างเหรอวะ อ่า โอ้ เฮ้ย แล้ว อันนี้จอรี่ แล้วไอตัว เอ่อ อ่า พี่ว่าพี่โหลด เอ่อ ไอ้นี่แล้วนะ แต่ทำไมพี่ไม่เห็นหน้ามันวะ หมายความว่ายังไงกัน เฮ้ย อาจจะเรียกเพื่อนออกมานะ อ่า อ่า เพื่อน สักสักฟองหนึ่ง เรียกเพื่อนออกมาหน่อย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยใช้นี่ใช้นี่ ใช้นี่วะ อ่ะอีกสักฟองหนึ่งเพื่อจะออก ออกมาหน่อย โอ้ยดากอนออกมาหน่อยเอออ่ะฟองสุดท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนห้องแล้วถ้าไม่ได้ตานี้เฮ้ยโอ้โหข้างหน้าเลยเออ อันนี้น่าจะเป็นบั๊กแน่เลยอะ โอ้ไปดีกว่าวะ พี่ว่ามันสุ่มยากเกินไปไหมคือจริงๆมันน่าจะออกมาได้แล้วนะ Nightmare โอเคโอ้เจ็ด trillion แต่ confirm ไปแล้ว อ่าโอ้โหทำไมห้องนี้มันดูสว่างจ้าเอ๊ะทำไมฮิวไททานิกไอ Titanic Cat มัน มัน bug เหรอ ทำไมมันถึงไม่มีหน้าตาวะ <laughs> มัน bug หรือเปล่าอ่ะ อ่ะเปิดมา มองไม่เห็นเพื่อน ฮิวบัง บัง โอ้โอ้ย dragon อีกแล้วเฮ้ยตัวสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ออกเลยทุกคนเฮ้ยทำไมมันออกยากจังเลยอ่ะ ปกติมันควรจะออกมาแล้วนะสิบสี่เปอร์เซ็นต์น่ะ เนี่ย ไม่ควรหนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพื่อนถ้าได้มานี่ จะเป็นอะไรที่โคตรจะดีเลยแต่อย่าบังเพื่อนอย่าบัง อย่าอย่าบังสิ บังทำไมล่ะ จะโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาเห็นแล้ว อ่ะ สองฟองสุดท้ายเออเปิดในห้องนี้แหละ ไม่ออกก็ช่างมันละ เฮ้ยโอ้ยใช้นี่เหรอ โอ้โหตัวธรรมดา อ่ะโอเคทุกคนฟองสุดท้ายแล้ว และสุดท้ายสุด ถ้าได้มาจะเป็นอะไรที่โคตรจะโชคดีช่วยกดหน่อยก็ดีนะเพื่อนอือหือ อ่าอ่ะโอเคทุกคนรอเกมใหม่เหอะก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีก็คือเออสุ่มยังไงก็ไม่ได้นะ เออพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมใหม่มันจะมีไททานิกฟรีหรือเปล่าอ่ะถ้ามีก็น่าจะดีมากเลยเอาที่ทุกคนก็สกิลนี้มีเท่านี้ละ สุ่มยูยังไม่ได้เลยฮะ